ไม่มีใครไม่รู้จักชายผู้นี้ค่ะ เขามีชื่อว่าเจมส์สตีเฟนหรือจิมมี่ดอนนันสัน รู้จักกันดีในนามมิสเตอร์บี t เป็นยูทูบเบอร์ชาวอเมริกัน อายุ 25 ปี เขาเริ่มทำ YouTube ตั้งแต่อายุ 13 ปีค่ะ ในช่อง YouTube หลักของเขานะคะ มีผู้ติดตามสูงถึง 223 ล้านคนในปัจจุบันค่ะ เป็นช่องที่มีผู้ติดตามมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ใน YouTube ค่ะ และเขายังมีช่อง YouTube ถึง 5 ช่องด้วยกันค่ะ ช่องหลักนะคะ มีชื่อว่า Mr. Beast ค่ะ มีผู้ติดตามสูงถึง 223 ล้านคนค่ะ เป็นช่องที่ทำคอนเทนต์ต่างๆ แล้วก็ให้ความบันเทิงนะคะ 2 นะคะ Beast React ค่ะ เป็นช่องที่เอาไว้ reaction คลิปต่างๆ มีผู้ติดตามสูงถึง 31.5 ล้านคนค่ะ ช่องที่ 3 นะคะ มีชื่อว่า Mr. Beast Gaming ค่ะ เป็นช่องที่เอาไว้ทำคลิปเกี่ยวกับการ cast เกมค่ะ มีผู้ติดตามถึง 40.8 ล้านคน ช่องที่ 4 นะคะ มีชื่อว่า Mr. Beast 2 นะคะ เป็นช่องที่เอาไว้ลงคลิปสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับธุรกิจที่เขาทำหรือว่าความสำเร็จของเขานะคะ ซึ่งมีผู้ติดตามอยู่ถึง 35.4 ล้านคนค่ะ ช่องที่ 5 นะคะ มีชื่อว่า Beast Philanthropy นะคะ เป็นช่องการกุศลค่ะ รายได้จากช่องนี้นะคะ เขาจะเอาไปทำการกุศลหรือว่าช่วยเหลือคนอื่นค่ะ ช่องนี้นะคะมีผู้ติดตามอยู่ 20.5 ล้านคนค่ะ
พวกเขามองไม่เห็น แต่ว่าเรามีเทคโนโลยีพร้อมช่วยแก้ไข
ครับคนตาบอดครึ่งหนึ่งจากทั่วทั้งโลกต้องการการผ่าตัดที่ใช้เวลาแค่10 นาที
เหลือเชื่อ
ใช่ ยาชาออกฤทธิ์เป็นยังไงบ้างโอเคไหมโอเคนะ
พระเจ้าช่วยฉันมองเห็นทุกคนเลย
โอ้มองเห็นฉันเลย <laughs> ดีใจตัวลอยแล้วเนี่ย
แม่โดดตบสักรอบไหม
ผมมองเห็นหน้าคุณมองเห็นหน้าคุณด้วย เห็นหน้าคุณด้วย